บางครั้งในชีวิต เราเจอคนที่เหมือนใส่หน้ากากเข้าหาเรา พูดจาดูดี แต่ข้างในเต็มไปด้วยความบิดเบี้ยวทางจิตใจ พวกเขาอาจใช้คำพูดบิดเบือนความจริง ทำให้เรารู้สึกผิด ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย หรือบางครั้งก็เล่นเกมอารมณ์เพื่อควบคุมเรา คนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว คุณอาจเจอในที่ทำงาน ในครอบครัว หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดที่สุด และถ้าเราไม่รู้ทัน เราจะถูกดูดเข้าไปในวงจรที่เป็นพิษโดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะพาคุณไปเรียนรู้ 6 วิธีรับมือกับคนที่มีพฤติกรรมจิตใจบิดเบี้ยว แบบตรงๆ ไม่อ้อมค้อม ไม่ใช่ทฤษฎี แต่เป็นวิธีที่คุณสามารถเอาไปใช้จริงได้ทันที เพื่อให้คุณกลับมายืนอย่างมั่นคง รู้สึกมีพลัง และไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมทางจิตใจอีกต่อไป วิธีแรก รู้ทันพฤติกรรมของเขา การรับมือกับคนที่มีพฤติกรรมจิตใจบิดเบี้ยว เริ่มต้นจากการรู้ทัน เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร เราจะถูกลากเข้าไปในเกมที่เขาสร้างขึ้นทันที คนแบบนี้มักใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อน เช่น การบิดเบือนความจริง gaslighting การทำให้เรารู้สึกผิดโดยไม่มีเหตุผล การใช้คำพูดที่ทำให้เราสับสน หรือแม้แต่การสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เราต้องสงสัยตัวเองอยู่ตลอดเวลา สิ่งสำคัญคือการฝึกสังเกต เมื่อคุณเริ่มเห็นว่าพฤติกรรมบางอย่างมันไม่สมเหตุสมผล เช่นเขาพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่ง หรือเขามักจะโยนความผิดมาให้คุณเสมอ นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังเจอกับคนที่มีจิตใจบิดเบี้ยว การรู้ทันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปเถียงหรือพิสูจน์ แต่หมายถึงคุณต้องตื่นรู้ว่าพฤติกรรมนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ และไม่ใช่ความผิดของคุณ การรู้ทันยังช่วยให้คุณไม่หลงเชื่อกับคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า เพราะเมื่อคุณเข้าใจว่าเขากำลังใช้กลยุทธ์เพื่อควบคุม คุณจะเริ่มแยกแยะได้ว่า นี่ไม่ใช่ความจริง แต่นี่คือเกมที่เขากำลังเล่น และเมื่อคุณเห็นเกม คุณก็จะไม่ตกเป็นเหยื่ออีกต่อไป ลองคิดดูว่าถ้าคุณเดินเข้าไปในห้องที่มีคนกำลังเล่นมายากล คุณรู้ว่ามันคือมายากล คุณก็จะไม่ตกใจ แต่ถ้าคุณไม่รู้คุณจะเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง การรู้ทันก็เหมือนกัน มันคือการเปิดตาให้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่ความจริง แต่เป็นการจัดฉากเพื่อควบคุมคุณ ดังนั้น part นี้คือการฝึกให้คุณมีเรดาร์ทางจิตใจที่คอยจับสัญญาณ เมื่อใดคุณเริ่มรู้สึกผิดโดยไม่มีเหตุผล หรือเริ่มสงสัยตัวเองมากเกินไป ให้หยุดและถามว่า นี่คือความจริง หรือเป็นเกมที่เขากำลังเล่น แค่คุณรู้ทัน คุณก็ได้เปรียบแล้ว
วิธีที่ 2 ตั้งขอบเขตชัดเจน การรับมือกับคนที่มีพฤติกรรมจิตใจบิดเบี้ยว ไม่ใช่เรื่องของการไปเปลี่ยนเขา แต่เป็นเรื่องของการตั้งขอบเขต เพื่อปกป้องตัวเองให้ชัดเจนที่สุด คนประเภทนี้มักจะชอบทดสอบเส้นแบ่งของคุณ พวกเขาจะลองก้าวเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัว ลองใช้คำพูดที่กดดัน ลองทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ และถ้าคุณไม่ตั้งขอบเขตตั้งแต่แรก คุณจะถูกกลืนเข้าไปในเกมของเขาอย่างง่ายดาย ขอบเขตไม่ใช่แค่การพูดว่า อย่าทำแบบนี้ แต่คือการแสดงออกทั้งคำพูดและการกระทำที่ชัดเจน เช่นถ้ามีคนพยายามใช้คำพูดบิดเบือน เพื่อทำให้คุณรู้สึกผิด คุณสามารถตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่า ฉันไม่รับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณเลือกทำ หรือถ้าเขาพยายามเข้ามาควบคุมเวลาของคุณ คุณสามารถบอกว่า ฉันมีเวลาจำกัด และฉันจะใช้มันตามที่ฉันตัดสินใจ การตั้งขอบเขตคือการบอกโลกว่า นี่คือพื้นที่ของฉัน และคุณไม่มีสิทธิ์เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งไม่ใช่แค่การป้องกัน แต่ยังเป็นการสร้างพลังให้ตัวเอง เพราะเมื่อคุณกล้าพูด กล้าแสดงออก คุณจะเริ่มรู้สึกว่า คุณมีสิทธิ์ในชีวิตของตัวเองจริง ๆ สิ่งที่ทำให้หลายคนล้มเหลวในการตั้งขอบเขต คือความกลัว กลัวว่าจะถูกมองว่าใจร้าย กลัวว่าจะเสียความสัมพันธ์ กลัวว่าจะถูกกล่าวหาว่าเห็นแก่ตัว แต่ความจริงคือ การไม่ตั้งขอบเขตต่างหาก ที่ทำให้คุณสูญเสียตัวเองไปทีละน้อย คนที่มีจิตใจบิดเบือน จะใช้ความกลัวนี้เป็นเครื่องมือในการควบคุมคุณ พวกเขารู้ว่า คุณไม่กล้าพูดไม่ และนั่นคือช่องโหว่ที่เขาจะใช้ ดังนั้นการตั้งขอบเขตไม่ใช่การทำร้ายใคร แต่คือการปกป้องคุณจากการถูกทำร้าย การพูดว่าไม่ คือการยืนยันว่าคุณมีสิทธิ์เลือก และคุณไม่จำเป็นต้องยอมรับสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวด ลองนึกภาพว่าคุณกำลังสร้างบ้าน ถ้าคุณไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ ใครก็สามารถเดินเข้ามาในบ้านคุณได้ตามใจชอบ แต่ถ้าคุณสร้างกำแพง มีประตู มีเงื่อนไขในการเข้า คนที่ไม่เคารพคุณก็จะถูกกันออกไป ขอบเขตทางจิตใจก็เหมือนกัน มันคือกำแพงที่คุณสร้างขึ้น เพื่อรักษาความสงบและความมั่นคงของตัวเอง และที่สำคัญคือ ขอบเขตต้องชัดเจนและสม่ำเสมอ ถ้าคุณพูดว่าไม่ แต่วันต่อมาคุณยอม คนที่มีจิตใจบิดเบือน จะเห็นว่าคุณไม่มั่นคง และเขาจะใช้ช่องว่างนั้นเข้ามาอีก ดังนั้นคุณต้องยืนหยัดในสิ่งที่คุณประกาศ ไม่ใช่เพราะคุณต้องเอาชนะเขา แต่เพราะคุณต้องรักษาความจริงของตัวเอง การตั้งขอบเขตยังเป็นการส่งสัญญาณให้คนรอบตัวเห็นว่า คุณให้คุณค่ากับตัวเอง คนที่เคารพคุณจริง ๆ จะเข้าใจและยอมรับ แต่คนที่พยายามบิดเบือน จะเริ่มถอยออกไปเอง เพราะเขารู้ว่าไม่สามารถควบคุมคุณได้อีกต่อไป ดังนั้นข้อนี้จึงคือการสอนให้คุณกล้าสร้างเส้นแบ่งที่ชัดเจน ไม่ใช่เส้นแบ่งที่ทำร้ายใคร แต่เป็นเส้นแบ่งที่ทำให้คุณมีชีวิตที่มั่นคง และไม่ถูกลากเข้าไปในเกมที่บิดเบือนอีกต่อไป
วิธีที่ 3 อย่าเล่นตามเกมอารมณ์ หนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของคนที่มีพฤติกรรมจิตใจบิดเบี้ยว คือเกมอารมณ์ พวกเขาจะพยายามดึงคุณเข้าไปในสนามที่เขาควบคุมได้เต็มที่ สนามที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความรู้สึกผิด ความสงสาร หรือแม้แต่ความหวังลมๆแล้งๆ เพื่อให้คุณเสียสมดุลและตัดสินใจผิดพลาด คนแบบนี้รู้ดีว่า ถ้าเขาสามารถทำให้คุณหลุดจากความนิ่ง คุณก็จะกลายเป็นเหยื่อที่ง่ายต่อการควบคุม เกมอารมณ์มีหลายรูปแบบ บางครั้งเขาอาจใช้การระเบิดอารมณ์เพื่อให้คุณตกใจและยอมตาม บางครั้งเขาอาจใช้การเงียบเฉย เพื่อให้คุณรู้สึกผิดและวิ่งเข้าหา บางครั้งเขาอาจใช้คำพูดหวานๆเพื่อดึงคุณกลับมาในวงจรที่เป็นพิษ ทั้งหมดนี้คือการจัดฉาก เพื่อให้คุณตอบสนองตามที่เขาต้องการ สิ่งสำคัญคือคุณต้องไม่เล่นตามเกม เพราะทุกครั้งที่คุณตอบสนองด้วยอารมณ์ คุณกำลังเข้าสู่สนามที่เขาเตรียมไว้แล้ว ลองคิดดูว่าถ้าคุณถูกท้าทายให้เล่นหมากรุกกับคนที่เป็นแชมป์โลก คุณแทบไม่มีทางชนะ เพราะเขาเชี่ยวชาญในเกมนั้น แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่เล่น คุณก็จะไม่แพ้ การไม่เล่นตามเกมอารมณ์ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องกลายเป็นหุ่นยนต์ไร้ความรู้สึก แต่หมายถึง คุณต้องรู้จักควบคุมการตอบสนองของตัวเอง เมื่อเขาพยายามทำให้คุณโกรธ คุณสามารถเลือกที่จะนิ่ง เมื่อเขาพยายามทำให้คุณรู้สึกผิด คุณสามารถเลือกที่จะไม่รับความผิดนั้นมา เมื่อเขาพยายามทำให้คุณหวัง คุณสามารถเลือกที่จะไม่หลงเชื่อ นี่คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ ที่ทำให้คุณไม่ถูกลากเข้าไปในสนามของเขา คุณยังคงมีอารมณ์ แต่คุณเลือกที่จะไม่ใช้มันตามที่เขาต้องการ คุณเลือกที่จะตอบสนองด้วยเหตุผล ด้วยความมั่นคงและด้วยความจริงของตัวเอง การฝึกไม่เล่นตามเกมอารมณ์อาจยากในช่วงแรก เพราะเรามักถูกฝึกให้ตอบสนองทันทีเมื่อถูกกระตุ้น แต่ถ้าคุณเริ่มฝึกการหยุด การหายใจลึกๆ การถามตัวเองว่า นี่คือเกมหรือความจริง คุณจะเริ่มเห็นว่า คุณมีทางเลือกเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องตอบสนองตามที่เขาคาดหวัง และเมื่อคุณไม่เล่นตามเกมคนที่มีจิตใจบิดเบี้ยว จะเริ่มสูญเสียพลัง เพราะพลังของเขามาจากการควบคุมอารมณ์ของคุณ ถ้าเขาทำให้คุณโกรธไม่ได้ ทำให้คุณรู้สึกผิดไม่ได้ ทำให้คุณหวังไม่ได้ เขาก็จะเริ่มหมดแรง และคุณจะกลับมามีอำนาจในชีวิตของตัวเอง ดังนั้นในข้อนี้คือการสอนให้คุณหยุดเป็นผู้เล่นในเกมที่ไม่ยุติธรรม คุณไม่จำเป็นต้องชนะในสนามของเขา คุณเพียงแค่ไม่เข้าไปเล่น และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง วิธีที่ 4 รักษาความจริงของตัวเอง สิ่งที่คนที่มีพฤติกรรมจิตใจบิดเบี้ยวพยายามทำอยู่เสมอ คือการบิดเบือนความจริงให้คุณสับสน เขาจะพยายามทำให้คุณสงสัยตัวเองทำให้คุณเชื่อว่าคุณผิด ทั้งที่คุณไม่ได้ผิด หรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่า ทั้งที่คุณมีค่าอย่างมหาศาลต่อโลกนี้ เกมเหล่านี้มีเป้าหมายเดียวคือทำให้คุณหลุดจากความจริงของตัวเอง เพราะเมื่อคุณไม่มั่นใจในความจริง คุณก็จะง่ายต่อการควบคุม การรักษาความจริงของตัวเองจึงเป็นเหมือนการยืนหยัดบนพื้นดินที่มั่นคง ไม่ว่าพายุจะพัดแรงแค่ไหน คุณก็ยังยืนอยู่ได้ เพราะคุณรู้ว่าความจริงคืออะไร และคุณไม่ยอมให้ใครมาบิดเบือนมัน ความจริงของตัวเองคืออะไร มันคือการรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันเชื่ออะไร และฉันมีคุณค่าอย่างไร ถ้าคุณรู้ว่าคุณไม่ได้ทำผิด แต่มีคนพยายามบอกว่าคุณผิด คุณต้องยืนหยัดในความจริงนั้น ไม่ใช่เพราะคุณต้องเอาชนะเขา แต่เพราะคุณต้องปกป้องตัวเองจากการถูกบิดเบือน การรักษาความจริงของตัวเองยังหมายถึงการไม่ยอมให้คำพูดของคนอื่นมากำหนดคุณค่าในชีวิตคุณ คนที่มีจิตใจบิดเบี้ยวอาจพูดว่า คุณไม่ดีพอ หรือคุณไม่มีทางทำได้ แต่ถ้าคุณรู้ความจริงว่าคุณมีความสามารถ คุณก็จะไม่ถูกคำพูดเหล่านั้นทำลาย นี่คือการสร้างแกนกลางทางจิตใจที่แข็งแรง คุณอาจถูกท้าทาย ถูกกดดัน ถูกบิดเบือน แต่คุณยังคงยืนหยัดในความจริงของตัวเอง เพราะคุณรู้ว่าความจริงไม่เปลี่ยนแปลงตามคำพูดของใคร ลองนึกภาพว่าคุณถือกระจกอยู่ ถ้ามีคนพยายามบอกว่าคุณหน้าตาไม่ดี กระจกก็ยังสะท้อนความจริงอยู่ดี ความจริงไม่เปลี่ยนไปตามความคิดเห็นของใคร และคุณต้องเลือกที่จะเชื่อกระจก ไม่ใช่คำพูดที่บิดเบือน การรักษาความจริงของตัวเองยังช่วยให้คุณไม่หลงเข้าไปในวงจรที่เป็นพิษ เพราะเมื่อคุณมั่นใจในความจริง คุณจะไม่ถูกลากไปตามคำพูดที่ทำให้คุณสับสน คุณจะไม่เสียเวลาไปกับการพิสูจน์ตัวเองให้คนที่ไม่เคารพคุณ และคุณจะไม่สูญเสียพลังไปกับการต่อสู้ที่ไม่มีวันชนะ สิ่งที่ยากที่สุดคือการรักษาความจริงในสถานการณ์ที่ทุกคนรอบตัวอาจถูกบิดเบือนด้วยเหมือนกัน แต่คุณต้องจำไว้ว่า ความจริงไม่จำเป็นต้องมีคนเห็นด้วยมากมาย ความจริงคือสิ่งที่มั่นคงอยู่เสมอ และถ้าคุณยืนหยัดในมัน คุณก็จะไม่ถูกทำลาย
วิธีที่ 5 เลือกเงียบอย่างมีพลัง หลายคนเข้าใจผิดว่า ความเงียบคือการยอมแพ้หรือการไม่มีพลัง แต่ในความจริงแล้ว ความเงียบสามารถเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการรับมือกับคนที่มีพฤติกรรมจิตใจบิดเบี้ยว เพราะคนแบบนี้ต้องการปฏิกิริยา ต้องการการตอบสนอง ต้องการให้คุณแสดงอารมณ์ออกมา เพื่อที่เขาจะได้ใช้มันเป็นเครื่องมือในการควบคุมคุณ เมื่อคุณเลือกที่จะเงียบ ไม่ใช่เงียบเพราะกลัว แต่เงียบเพราะคุณเลือกที่จะไม่ให้พลังของคุณถูกใช้ไปกับเกมที่บิดเบี้ยว คุณกำลังสร้างสนามใหม่ที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ความเงียบของคุณคือการประกาศว่า ฉันไม่เล่นตามเกมนี้ และมันทำให้เขาสับสน เพราะเขาไม่สามารถดึงคุณเข้าสู่การโต้ตอบที่เขาต้องการได้
ความเงียบที่มีพลังไม่ใช่การหนี แต่คือการยืนหยัดอย่างมั่นคง คุณอาจจะไม่ตอบโต้ด้วยคำพูด แต่คุณกำลังส่งสารที่ชัดเจนว่า ฉันไม่ยอมให้คุณเข้ามามีอำนาจเหนือฉัน การเงียบแบบนี้คือการรักษาพลังงานของคุณไว้กับตัวเอง ไม่ปล่อยให้มันถูกดูดไปกับการโต้เถียงที่ไม่มีวันจบ ลองนึกภาพว่า มีคนพยายามยั่วยุคุณด้วยคำพูดแรงๆ ถ้าคุณตอบโต้ เขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเงียบ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าพลังของเขาไม่ได้ผล และนั่นคือการทำให้เขาสูญเสียอำนาจไปทีละน้อย ความเงียบยังช่วยให้คุณมีเวลาในการคิดและประเมินสถานการณ์ คุณไม่จำเป็นต้องตอบสนองทันที คุณสามารถใช้ความเงียบเพื่อหายใจลึกๆ เพื่อกลับมาสู่ความเป็นจริงของตัวเอง และเพื่อเลือกการตอบสนองที่มีเหตุผลมากกว่าการตอบสนองด้วยอารมณ์ สิ่งที่ทำให้ความเงียบทรงพลัง คือเจตนา ถ้าคุณเงียบเพราะกลัว ความเงียบจะกลายเป็นการยอมแพ้ แต่ถ้าคุณเงียบเพราะคุณเลือกที่จะไม่ให้พลังของคุณถูกใช้ไป ความเงียบจะกลายเป็นการยืนหยัดที่แข็งแรงที่สุด และที่สำคัญคือ ความเงียบสามารถทำให้คนที่มีจิตใจบิดเบี้ยวเผยตนออกมา เพราะเมื่อเขาไม่ได้รับการตอบสนอง เขาจะเริ่มแสดงพฤติกรรมที่แท้จริงออกมาอย่างชัดเจน และนั่นจะทำให้คุณเห็นว่า เขาไม่ได้มีอำนาจเหนือคุณจริง ๆ เขาเพียงแค่พยายามสร้างภาพลวงตาเท่านั้น ดังนั้น ในข้อนี้คือการสอนให้คุณใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่การหนี แต่เป็นการสร้างพลังที่ทำให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อ ความเงียบที่มีเจตนาและความมั่นคง คือการประกาศว่า ฉันเลือกที่จะไม่ให้คุณควบคุมฉัน และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง
วิธีสุดท้าย ถอยออกจากวงจรที่เป็นพิษ สุดท้ายแล้ว การรับมือกับคนที่มีพฤติกรรมจิตใจบิดเบี้ยว ไม่ใช่แค่การรู้ทัน ไม่ใช่แค่การตั้งขอบเขต หรือการเลือกเงียบ แต่คือการถอยออกจากวงจรที่เป็นพิษอย่างเด็ดขาด เพราะต่อให้คุณมีทักษะมากแค่ไหน ถ้าคุณยังอยู่ในสนามที่เต็มไปด้วยการบิดเบือน คุณก็จะถูกดูดพลังไปเรื่อยๆ จนหมดแรง วงจรที่เป็นพิษคืออะไร มันคือความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ที่ทำให้คุณสูญเสียพลังงานทางจิตใจอย่างต่อเนื่อง คุณอาจถูกทำให้รู้สึกผิด ถูกทำให้สงสัยตัวเอง ถูกทำให้หวังแล้วผิดหวังซ้ำๆ หรือถูกทำให้รู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่า วงจรเหล่านี้ไม่เคยสร้างการเติบโต แต่มีแต่การทำลาย การถอยออกไม่จำเป็นต้องเป็นการตัดขาดทันทีเสมอไป บางครั้งมันอาจเริ่มจากการลดการมีส่วนร่วม ลดการให้พลังงาน ลดการตอบสนอง และค่อยๆ สร้างระยะห่าง แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องมีเจตนาที่ชัดเจนว่า ฉันจะไม่อยู่ในวงจรนี้อีกต่อไป เมื่อคุณถอยออก คุณจะเริ่มเห็นว่าชีวิตมีพื้นที่ใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยความสงบและการเติบโต คุณจะเริ่มมีพลังกลับคืนมา คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณมีสิทธิ์เลือก และคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวดอีกต่อไป การถอยออกยังเป็นการส่งสารที่ทรงพลังที่สุด ไปยังคนที่มีจิตใจบิดเบี้ยว เพราะมันบอกว่า คุณไม่มีอำนาจเหนือฉันอีกต่อไป และนั่นคือการตัดวงจรที่เขาเคยใช้ควบคุมคุณอย่างสิ้นเชิง ดังนั้น นี่คือการสอนให้คุณกล้าตัดสินใจ กล้าถอยออกจากวงจรที่เป็นพิษ ไม่ใช่เพราะคุณแพ้ แต่เพราะคุณเลือกที่จะชนะด้วยการรักษาชีวิตและจิตใจของตัวเอง การถอยออกคือการกลับมามีอิสระ และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริงที่สุด
ทั้งหมดนี้คือ 6 วิธีรับมือกับคนที่มีพฤติกรรมจิตใจบิดเบี้ยว ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริง ตั้งแต่การรู้ทันพฤติกรรม การตั้งขอบเขต การไม่เล่นตามเกมอารมณ์ การรักษาความจริงของตัวเอง การเลือกเงียบอย่างมีพลัง ไปจนถึงการถอยออกจากวงจรที่เป็นพิษ ทุกขั้นตอนคือการคืนพลังให้กับตัวคุณเอง และทำให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมทางจิตใจอีกต่อไป ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากคลิปนี้คือ คุณจะเริ่มมองเห็นชัดเจนว่า พฤติกรรมบิดเบี้ยวไม่ใช่ความผิดของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องแบกรับความรู้สึกผิดที่ไม่ใช่ของคุณ คุณจะมีเครื่องมือในการปกป้องตัวเอง คุณจะมีพลังในการยืนหยัด และคุณจะมีความกล้าที่จะเลือกชีวิตที่ไม่ถูกควบคุมโดยใคร ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกลับมารักและเคารพตัวเอง เพราะเมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายมันอีกต่อไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มีอิสระ และเต็มไปด้วยพลัง ขอบคุณที่รับชมและรับฟังจนจบครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นเหมือนแสงไฟที่ช่วยให้คุณเดินออกจากความมืด และกลับมามีชีวิตที่คุณเลือกเองได้จริง ๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพราะบางครั้งสิ่งเล็กๆ ที่คุณส่งต่อ อาจช่วยให้ใครบางคนหลุดออกจากวงจรที่เป็นพิษ ได้เช่นกัน